ประโยคนี้ที่พาเขิน ชาวเน็ตจิกหมอนรัว อวยยศอาเล็กคนแมน 2021 พระเอกตี๋อาเล็กธีรเดชออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่ากำลังเดินหน้าจีบนางเอกร่วมช่องอย่างโบเมลดาจริงๆ โดยสถานะอยู่ในขั้นเริ่มคุย ใช้เวลามาประมาณ 1-2 เดือนแล้ว จีบ แต่ยังไม่เรียกแฟนนะ ใจเย็นๆ เพราะเพิ่งเริ่มคุยกันได้ 2 เดือนเอง ส่วนโสดมานานทำไมถึงเปิดใจ ไม่อยากโสดแล้วครับ ปกติเราไม่กล้าจีบใคร แต่กับน้องร่วมงานกันมาก่อน แล้วรู้สึกว่าแบบน่ารักจังเลย เป็นคนตลกขี้เล่น ตรงๆแมนๆ เป็นอะไรที่ทำให้เราแฮปปี้ แต่ก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆ บางคนคือคิดนำเราไปแล้ว เพราะมันเพิ่งเริ่ม อีกอย่างอยากให้โฟกัสที่ผลงานน้องก่อนครับ ผมอายุ 32 แล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้ว เวลาเราทำอะไร คิดจะทำอะไร พูดอะไร เราเองพยายามคิดให้รอบคอบ คิดถึงผลกระทบต่อตัวน้อง งานของน้อง รอบข้างของน้อง รวมถึงตัวเราเองด้วย ถ้ายังไม่มั่นใจก็ยังไม่อยากพูดเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่ณวันนี้เรารู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจในความรู้สึกของเราเองแล้ว เราก็ยินดีที่จะพูด ดูเหมือนว่าการสัมภาษณ์เปิดใจครั้งนี้ของอาเล็กจะโดนใจชาวเน็ตจังๆ แห่ชมว่าชอบดูแมนดี พร้อมซูมคำตอบสุดโดนกันใหญ่ เช่น ไม่อยากโสดแล้วครับ ยอมรับว่ากำลังเดินหน้าจีบ ชอบที่อีกฝ่ายรู้สึกแบบน่ารักจังเลย เป็นคนตลกขี้เล่น ตรงๆแมนๆ เป็นอะไรที่ทำให้เราแฮปปี้ และด้วยทุกอย่างที่ว่ามา เราประชาชาวเน็ต เขาเลยอวยยศให้อาเล็กธีรเดชเป็นคนแมน 2021 ไปเลยจ้า